ในวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง ขณะที่มาร์คเกรสันซูเปอร์ฮีโร่มือใหม่กำลังทำการบ้านเฉกเช่นวัยรุ่นธรรมดาทั่วไป ก็มีสายเรียกเข้าจากพ่อของเขาโนแลนโทรมาขอความช่วยเหลือจากมาร์ค เนื่องจากตอนนี้พ่อกำลังยุ่งอยู่กับภารกิจของพวก Guardians of the Globe พ่อบอกว่ามีโคตรวายร้ายกำลังบินเข้ามาที่โลก จากที่เคยสู้กับหมอนี่มา โนแลนคิดว่าคงจะไม่เกินฝีมือมาร์คหรอก แต่ก็คงจะเป็นคู่ต่อสู้ที่หินที่สุดที่มาร์คเคยสู้เลยก็ได้ โนแลนต้องการให้มาร์คบินขึ้นไปถึงวงโคจร แล้วกันไม่ให้ภัยร้ายเข้ามาในโลก หลังแต่งตัวเสร็จ มาร์คก็บินออกนอกโลกทันที แม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกของเขา เมื่ออยู่ในอวกาศ มาร์คกลับมองไม่เห็นวี่แววของเอเลี่ยนตัวนั้น แกมาเร็วดีนี่ โอ้โหเดี๋ยวนะ แกเป็นเด็กใหม่ด้วยนี่นา ไม่เลวแต่ถ้าแกจะเหวี่ยงฉันไปชนกับอะไรแล้วก็ดวงจันทร์แกอยู่ทางโน้นน่ะ ทำไมฉันถึงได้ยินเสียงแกในหัววะเนี่ย แม้ก็ถ้าแกรู้วิธีสื่อสารกันในอวกาศที่ดีกว่านี้ก็บอกมาเลย ไอ้นี่ทำฉันปวดหัวตุบๆตลอดเลยว่ะ แล้วแกยังพูดภาษาอังกฤษด้วยเหรอ อ่ะแน่นอน โชคได้สวย แกคิดว่ามันเป็นเกมหรือไงวะเนี่ย ไม่ใช่เลย งั้นแกเป็นพวกช่างพูดสินะ ไอคนก่อนมันคุยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ บ้างบอกว่านั่นแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น แต่ฉันว่าการที่มันตั้งใจสู้เกินไปก็เหมือนบอกกันทางอ้อมว่ามันอ่อนแอขนาดไหน แน่นอนฉันไม่คิดว่าเคยสู้กับไอหมอนั่นนานขนาดนี้หรอกนะ ไม่ได้ว่านายนะ มาร์คถูกต่อยกลับลงไปที่โลก ก่อนจะบินกลับไปสู้อีกครั้ง ไม่เอานะ ตอนแรกแกก็ทำอย่างนี้จำไม่ได้หรือไง โอ้เวน การต่อสู้ดำเนินต่อไปสักพัก จนมาร์ครู้สึกว่ามีบางอย่างที่ทั้งคู่กำลังเข้าใจผิดกันอยู่ เขาจึงขอเวลานอกและคุยกันก่อน หลังจากคุยกันสรุปคือเอเลี่ยนตาเดียวคนนี้มีชื่อว่าอาเลน เป็นสมาชิกของ Coalition of the Planets องค์กรรักษาสันติภาพระหว่างกาแล็กซี่ เขาถูกส่งมาเพื่อทดสอบความสามารถของผู้พิทักษ์ในดวงดาวที่ร่วมโครงการ เพื่อให้พร้อมต่อภัยคุกคามที่จะมาถึง แต่เรื่องที่น่าตลกก็คืออาเลนใช้เวลาเดินทางมาที่โลกถึง 15 ปี ซึ่งมาร์กก็ได้เฉลยว่าเขาบินมาผิดดาวโดยตลอด เพราะจริงๆแล้วอาเลนต้องบินไปอูแรธไม่ใช่โลก ทั้งคู่จึงบอกลากันแล้วแยกย้ายกลับบ้าน เมื่อถึงบ้าน มาร์คเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พ่อฟังว่าเขาจับเข่าคุยกับอาเลน และทั้งคู่ก็จากลากันด้วยดีทำให้โนแลนประทับใจในตัวมาร์คเป็นอย่างมาก เพราะในครั้งแรกที่เขาสู้กับอาเลน ทั้งคู่ใส่กันยับ เดบบี้จึงแซวสามีว่าเขาควรใช้สมองมากกว่านี้ ในวันต่อมาสองพ่อลูกกำลังเล่นปาลูกเบสบอลข้ามโลกกันอยู่ พลางก็พูดย้อนกลับไปถึงตอนที่โนแลนโดนเอเลี่ยนดึงเข้าไปในประตูมิติ แต่ประเด็นสำคัญก็คือ ทุกคนเห็นว่า Invincible เรียก Omni-Man ว่าพ่อ และเป็นไปได้ว่าเหล่าร้ายของ Omni-Man อาจจะใช้ประโยชน์จากจุดนี้ในการมาลอบกัดเขา จากนั้นไม่นานวิลเลียมเพื่อนสนิทก็ได้มาหามาร์คเพราะทั้งคู่มีนัดจะไปเยี่ยมดูมหาลัยด้วยกัน โนแลนกับเดบบี้จึงใช้ช่วงเวลานี้ในการ <coughs> ให้ภาพมันบรรยายเอานะครับ ตัดภาพไปที่ทีมโรบอทกำลังแจ้งข่าวสำคัญกับสมาชิกว่า เขาได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมกับกลุ่มฮีโร่อันดับหนึ่ง Guardians of the Globe และข่าวร้ายก็คือ เขาอาจจะต้องยุบทีมลงเพื่อโฟกัสกับทีมใหม่มากกว่า แต่ทุกคนก็ไม่ได้เสียใจทั้งยังยินดีกับโรบอทอีกด้วย ตัดภาพมาที่ชายคนหนึ่งกำลังคุยโทรศัพท์เรื่องชุดฮีโร่ของเขาอย่างวิตกกังวล ดูเหมือนว่าเขาเคยเป็นสมาชิกของ Guardians แต่สูญเสียพลังไป จึงต้องพึ่งพาพลังจากชุดนั่นแทน ในภายหลังเราจะรู้จักเขาในนามของ Black Samson ซึ่งโรบอทน่าจะเข้ามาแทนที่ฮีโร่คนนี้ เนื่องจากเขาไม่มีประโยชน์กับทีมอีกแล้ว ตัดกลับมาที่มาร์คและวิลเลียม ทั้งคู่ก็เดินเที่ยวดูมหาลัยไปเรื่อยๆ จนได้มาเจอกับริกเชอร์เดียน ซึ่งไม่ได้เป็นความประทับใจแรกที่ดีมากนัก เพราะนอกจากสาวๆในมหาลัยที่ทั้งคู่เห็นตรงกันว่าแจ่มสุดๆไปแล้ว วิลเลียมกลับใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการแก้ไม่ให้คนอื่นเรียกชื่อเขาผิดแทน ในขณะที่ทั้งคู่กำลังนั่งตัดสินใจว่าจะเรียนต่อที่นี่ กลับมีหุ่นยนต์ครึ่งมนุษย์ต่อยกำแพงข้างหลังมาร์คและวิลเลียมออกมา เห็นดังนั้นมาร์ครีบเปลี่ยนเป็นชุด Invincible และออกไปปราบปรามทันที แม้จะแข็งแกร่งเพียงใด แต่หุ่นยนต์กลับตบมาร์คกระเด็นภายในหมัดเดียวเท่านั้น และในขณะที่มาร์คกำลังช่วยผู้คน หุ่นยนต์ที่ดูเหมือนจะเข้ามาทำร้ายเขา ก็กลับกระโดดไปหาแท่งแหลม ดับอนาถตัวแตกทันที เมื่อสถานการณ์ทุกอย่างสงบลง มาร์คก็รีบเนียนกลับไปหาวิลเลียม โอ้วิลเลียม ขอบคุณพระเจ้านายยังปลอดภัย ฉันต้องออกไปหาคนมาช่วยน่ะ ใช่ พวก ทำไมนายไม่บอกฉันว่านายมีพลังวะ ในร้านตัดชุด อาเธอร์บอกกับมาร์คและโนแลนว่าชุดที่เขาตัดเพื่อคืนพลังให้กับแบล็กแซมสันดันถูกขโมยไป จุดที่น่าสงสัยก็คือ มีเพียงแค่ชุดแบล็กแซมสันเท่านั้นที่ถูกขโมยไป เขาเลยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นฝีมือของเจ้าตัวเองก็ได้ ตัดภาพกลับมาที่อะตอมอีฟกำลังไปฐานทัพทีม แต่ดูเหมือนว่า เธอได้บังเอิญเจอสิ่งที่ไม่ควรเห็นเข้าแล้ว ณ มิดไนท์ซิตี้เมืองที่ตกอยู่ในเงารัตติกาลตลอดเวลา มีดาร์กวิงกำลังปราบโจรกระจอกอยู่ ก่อนจะได้รับสัญญาณเรียกรวมพลจากฐานทัพ Guardians Red Rush ฮีโร่ความเร็วเสียง ขณะที่กำลังออกเดทพร้อมกับปราบเหล่าร้ายไปด้วย ก็ได้รับสัญญาณเช่นเดียวกัน และนั่นยังรวมถึงสมาชิกคนอื่นๆใน Guardians อย่าง War Woman สตรียอดนักรบ Aquarus เจ้าสมุทรแอตแลนติส Martian Man ฮีโร่ชาวดาวอังคาร Green Ghost จอมล่องหนทะลุภพ และ Immortal มนุษย์อมตะก็ถูกเรียกรวมพลเช่นเดียวกัน เมื่ออยู่รวมกันครบทีมกลับไม่มีใครรู้เลยว่าทำไมและใครเป็นคนเรียกรวมพล แต่ทันใดนั้นเอง ไอ้ขี้ขลาด แสดงตัวมาสิวะ แกอาจจะจัดการคนอื่นได้นะ แต่ซ่อนจากฉันไม่ได้นานหรอกเว้ย แก ฉันไม่เคยชอบแกเลย งั้นเราก็คงคิดไม่ต่างกันมากนัก The Guardians of the Globe กลุ่มฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุด ถูกสังหารลงได้อย่างง่ายดายภายในพริบตา ด้วยฝีมือของ Omni-Man หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เดเมียน ดาร์กบลัดนักสืบพันนรกกำลังสอบถามโนแลนเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่โนแลนก็บอกปัดปฏิเสธไปว่าเขาไม่รู้เรื่อง และยังคงผวากับสิ่งที่เกิดขึ้นกับ The Guardians ก่อนที่เขาจะพูดถึงชุดของ Black Samson ที่ถูกขโมยไป ว่าหากมีชุดนั่นก็คงจะมีพลังมากพอที่จะเอาชนะ Guardians ได้ ซ้ำ Black Samson ก็อาจจะแค้นที่ตนเองโดนเตะออกจากกลุ่มอีก เพราะฉะนั้นในตอนนี้เขาคือผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่ง ตัดภาพมาที่มาร์ค เขาเจออีฟกำลังนั่งร้องไห้อยู่ในห้องของเขา พร้อมระบายว่าเธอเพิ่งเห็นเร็กซ์แฟนหนุ่มและเคทที่แยกร่างกำลังมี something กันคาตาของเธอ ทันใดนั้นเดบบี้ก็เปิดประตูเข้ามา เห็นภาพที่ชวนให้เข้าใจผิดแล้วจึงเรียกทั้งคู่ลงไปคุยข้างล่าง มาร์คโดนแม่ด่ายกใหญ่เรื่องที่พาผู้หญิงเข้ามาในห้อง เพราะเหตุการณ์แบบนี้อาจจะเลยเถิดได้หากไม่มีการควบคุมที่ดีพอ แม้มาร์คจะบอกไปว่าเขาสองคนเป็นแค่เพื่อนก็ตาม ก่อนจะตบท้ายด้วยข่าวร้ายจากโนแลนว่าพวกการ์เดียนเสียชีวิตหมดแล้ว ขณะที่มาร์คกำลังคุยเรื่อยเปื่อยกับวิลเลียม ก็มีสาวผมบลอนด์ยื่นจดหมายมาให้มาร์ค เธอคือแอมเบอร์เบนเนตนั่นเอง ตัดภาพมาที่งานศพของพวก Guardians ฮีโร่มากมายแห่กันเข้ามาร่วมงาน นักสืบเดเมียนกำลังคุยอยู่กับ Savage Dragon ทันทีที่เห็น Black Samson ก็บอกว่า เขาคงไม่ใช่คนทำ แม้จะมีมูลมากขนาดไหน แต่หลังจากการตรวจสอบและการสอบถามเจ้าตัวโดยตรง มันชัดเจนมากว่าเขาไม่มีทางทำเรื่องแบบนี้ ต่อมา Omni-Man ก็กล่าวสุนทรพจน์ไว้อาลัยแด่เพื่อนที่จากไป แม้แต่แฝดโมเลอร์ก็ยังเข้ามาร่วมงานศพเพื่อแสดงความเคารพต่อศัตรูที่คู่ควร จนกระทั่งเกิดระเบิดขึ้นข้างหลัง Omni-Man มันคือฝีมือของแซนฟอร์ดพ่อบ้านของแบล็กแซมสันที่โกรธแค้นเพราะเจ้านายโดนเด้งออกจากทีม จึงคิดจะล้างแค้นพวก Guardians สุดท้ายก็ถูก Omni-Man จัดการภายในหมัดเดียว ตัดภาพมาที่ฐานทีม อีฟบินมาหาทุกคน แต่กลับเจอเร็กซ์และเคทที่ออกตัวชัดเจนว่ากำลังจีบกันอยู่ เราจึงนับได้ว่านี่คือจุดที่อีฟออกจากทีมอย่างเป็นทางการ ขณะที่มาร์คกำลังอ่านจดหมายของแอมเบอร์ วิลเลียมเพื่อนรักก็เข้ามาขัดจังหวะ เพื่อมาบอกว่าไหนๆก็มีเพื่อนเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้ว เขาอยากลองบินบนฟ้าดูบ้าง มาร์คเลยพาวิลเลียมบินขึ้นฟ้า พร้อมกับสีหน้าที่ไม่ไหวจะทน ในขณะเดียวกัน โนแลนกำลังบันทึกเกี่ยวกับหนังสือเรื่องใหม่ของเขา แม้ปากจะบอกว่าเสียใจเพราะการตายของเพื่อน แต่เดบบี้รู้ดีว่า ปกติโนแลนจะไม่เป็นงี้เวลาเสียใจ ซึ่งในจุดนี้ก็เป็นตัวจุดประกายให้เดบบี้เริ่มสงสัยในพฤติกรรมของโนแลน ณ สุสานยังจำกันได้ไหมครับ เดริก เด็กหนุ่มผู้รอดชีวิตจากการทำเป็นระเบิดของเดวิดเฮาส์ที่ไม่มีวันใช้ชีวิตแบบคนปกติได้อีก เพราะอุปกรณ์นี้ต้องติดที่อกเขาตลอดไป เข้ามาที่หลุมศพของเดวิด ตัดพ้อเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น และฉี่ใส่หลุมศพของคนที่ทำให้เขาเป็นอย่างนี้ อีกฟากหนึ่งไม่ไกลมากนัก มีเด็กสองคนกำลังวางแผนขุดหลุมศพของ Immortal หนึ่งในสมาชิก Guardians ที่ตายขึ้นมา เพราะมีข่าวลือในอินเทอร์เน็ตบอกว่า ถ้าดื่มจากกะโหลกของ Immortal จะทำให้มีชีวิตเป็นอมตะ แต่ยังไม่ทันได้ทำอะไร หลังจากขุดสำเร็จ แฝดมอลเลอร์ก็โผล่มาจากข้างหลัง และขโมยหลุมศพของ Immortal ไปทันที